จากเดิมทีปี 1950 บอกว่าใช้เวลาอีก 50 ปี ถึงจะมีความรู้เพิ่มขึ้นอีกเท่าตัว
ครับ
ตอนปี 1950 พอมาตอนนี้เนี่ยเขาคำนวณนะครับว่าเนื่องจากเรามี
อือฮึ
AI และมีอื่นๆเนี่ยทำให้ความรู้เกี่ยวด้านการแพทย์เนี่ย เพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวเนี่ยภายใน 73 วัน
จาก50ปี
ใช่
เหลือ73วัน
ใช่ นะครับเพราะฉะนั้นในอนาคตอันใกล้เนี่ยเราจะเห็นว่าเดี๋ยวจะมีความรู้เยอะมาก
อืม
ที่เพิ่มขึ้นมา
อืม
นะครับ แล้วก็ผมคิดว่าฉะนั้นพัฒนาการด้านการแพทย์เนี่ยจะไปเร็วมากกว่าที่ผ่านมาเยอะ
ครับผม
นะครับฉะนั้นสำหรับผมเนี่ย เดี๋ยวคุณจะเห็นอะไรที่มันเกิดขึ้นที่เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์เลยนะครับแล้วก็มีกระบวนการที่เขาบอกว่าโอเค
ครับ
ทำไมจะต้องถอยกลับไปสเต็มเซลล์ แค่ดึงเวลากลับมาจากคนอายุ 50 เป็น 20 ได้ไหม ก็ยังมีคนทำและเริ่มทำได้แล้วด้วยนะครับ มีกระบวนการทำแล้ว
อืม
ทำได้แล้ว
ครับผมนั่นแสดงว่าวิทยาศาสตร์และองค์ความรู้ต่างๆที่มันเกิดขึ้นแล้วในวันนี้เนี่ยมันกำลังจะช่วยให้เรามีอายุยืนยาวเพิ่มมากขึ้นได้อีกแน่นอนเลย
แน่นอนหรือเปล่าใช่ที่ผ่านมาอายุก็ยืนขึ้น แต่อันนี้มันยิ่งกว่าอายุยืนขึ้นไงนี่มัน reverse aging นะ
มันกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยครับ
มีความเป็นไปได้จริง ๆ เพราะว่าเขา
ว้าว
ทำแล้วเขาบอกเขาทำได้ดีมากขึ้นเลย ถ้าใครสนใจไปอ่านได้เลยนะครับ
ครับครับ
แล้วก็ ประเด็นสำคัญคือว่าผมคิดว่าสำหรับพวกเราที่อายุยังน้อยๆ อย่างเงี้ย
ครับผม
ผมคิดว่า น่าจะ คุ้มค่ามากนะครับ ที่จะดูแลสุขภาพตัวเองให้ดี
อืม
เพื่อรอเทคโนโลยีสิ่งพวกนี้อาจจะต้องเก็บเงินไว้ด้วย อาจจะต้องเก็บเงินเยอะๆด้วย
<laughs>
Biolongevity Club. Live longer, live better.